Recheck อีกทีตอนนี้นักกีฬาทั้งสองนะทีมหมายเลขเริ่ม
เพราะว่ามีความว่า ไม่ลงนะครับเพราะว่ามีความว่า อุปการพี่ตุ๊กเสิร์ฟอีกหนึ่งแรงนะครับ หนึ่งแรงนะครับเพราะว่าวันนี้เล่น 2แมตช์ด้วย
ประกาศ
เตรียมพร้อม
เริ่มการแข่งขันนะครับแมตช์ที่2นะครับของวันนี้นะครับรอบ final นะครับและ
แล้วก็เป็นแมตช์ที่2ของพี่เฮด้วยครับ
ใช่แล้วครับ
เอาละครับตอนนี้พี่ใหม่เบอร์17ส่งให้พี่ใหม่เบอร์3ชูลงก่อน โอ้โหไขว่สองไขว่ประสานกันนะครับเรียบร้อยครับผม อย่างที่บอกนะ ChaQuiTa ต้องอาศัยแรงนะครับ เพราะว่ามีเฮนั้นแข่งมาหนึ่งนัดแล้วดูซิว่ามีเฮจะเก็บแรงไว้ได้แค่ไหนครับ พี่อุ้ยส่งให้พี่ใหม่ครับ ชูดไม่ชูดเข้าอีกแล้ว โอ้โหหลอกครับพี่อุ้ยได้บอลเติมบาสครับ
มีเฮบอกแสบตาไปหมดนะฮะน้องพี่ใหม่นะฮะแยงตานะฮะ
ก็ต้องเป็นบทจากเขา
โอ้ย คนละเบื่อนะสีสันสดใสและตอนนี้นะฮะบอลนะฮะหรือว่าลูกบาสเราอยู่ในฝั่งของมีเฮครับเป็นพี่กิฟต์นะฮะที่เป็นผู้นำบอลนะฮะและชูหรือเปล่าโอ้ตัดได้พี่อุ้ยครับและยังอยู่ที่พี่กิฟต์ครับส่งต่อให้พี่เอชูสองคะแนนลูกนี้เรียบร้อย
โอ้โหพี่ใหม่แหวกเข้ามาครับ
บอกครับ เฮ้ยสวยงามฮะ
โอ้โห สวยนะเมื่อกี้
สองเท่าเริ่มเกมเลยครับ
เริ่มชูดไกลอีกแล้วครับ
พี่เอลูกซ้อมนะเอาพี่กิฟต์
บอกแล้วว่านี่คือ ตัวอันตรายของมีเฮนะครับนะคุณอย่าให้เขามีโอกาสชูดนะครับนะ
อย่าให้เขาหลุดไปทีเดียวอ้าวพลาดไปสักนิดนะครับพี่ใหม่เอาใหม่ระวังด้วยนะฮะ สูสีนะผมว่านะครับและตอนนี้คะแนนนะฮะอยู่ที่ 4-2 นะครับมีเฮนำอยู่นะครับกับอีก8นาทีลูกนี้ตัดเข้าไปเรียบร้อยนะครับพลาดไปแต่ยังเก็บบอลได้ครับ
โอ้ยพี่วอนตัดไม่ได้ครับ พี่วอนอยู่ใต้แป้นคอยเก็บบาสบอลอยู่นะครับ
ช่วงครับ
โอ้ยเกมนี้ต้องถือว่ามีเฮแรงไม่หมดนะ บวรบังไว้นะครับพี่กิ๊ฟเข้าไปต่อบอลบวรบังอยู่ครับ
โอ้โหสวยนะลูกนี้ครับหลอกไปมาครับ
เอาละต้องอาศัย หมดเวลาครับ
เรียบร้อยครับ shot clock นะฮะหมดเวลา 12 วินาทีนะครับ
เริ่มบอลที่มีเฮต่อครับจะเป็นผู้บุกเข้าไปบวรได้บอลครับพลิกหลอกแล้วชูลูกนี้
โอ้โหเก็บไม่ได้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพื่อนรักเอาใหม่ลูก
เอาสู้ๆไว้สู้
เพื่อน ผมอยู่ในเกมอยู่ในเกมเพื่อน
สักวันต้ มีต้องได้
โอ้โหเห็นไหม ชูดไม่ได้แต่ผมปัดได้ครับนี่นะ อยู่ในเกมอยู่ในเกม
พี่เอตัดมาครับแล้วนี่ครับลูกนี้แหวกเข้าไปสองคนเก็บได้ครับยังเก็บได้อยู่โอ้ยอีกทีอีกที
บอลได้บอลก็ โอ้โหไม้ของตัวสูงใช้โอกาสในการแย่งบอลกลับมาส่งให้พี่เอครับโอ้โห
มา วันนี้ MVP จริงพี่ชายสุดยอดฮะ
บอลได้ assist ไป
เก็บเลยครับส่งให้เบอร์3พี่ใหม่พี่ใหม่ส่งให้พี่ใหม่ครับอีกทีหนึ่งชุด
ชูไกล
สวยงาม
ไม่แพ้กัน
โอ้โหและตอนนี้คะแนน 5-4
สูสีอ่ะ 5-4 ดูจะหนีอีกไหม
เรียบร้อยไปตรงนี้ครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมา
แต้มมันไหลแต้มมันไหลอยู่ไปครับพี่อุ้ยไปต่อครับหลอกแล้วก็
คะแนนต้องการอีก 21คะแนนไปหลอกกัน สวยครับพี่ใหม่พี่ใหม่เก็บให้ได้แล้วก็ลูกนี้ก็
โอ้ ย
ไปเว้ย
ห่างกันแค่แต้มหนึ่งบอลวงในแล้วก
มา บอลเอาให้ได้
็ ไอ้
แม้แต่ขอบมันยังข้าม สวยงามครับลูกนี้หลอกได้สวยงามแล้วก็เฉียบเลยฮะ
และตอนนี้
ตอนนี้มีเฮ6และชิคกี้พายนำแล้วครับ7แต้มฮะมีเฮครับระวังด้วยนะพี่เอลูกนี้ครับชูดครับเรียบร้อย
เอา โอ้โห
คะแนนเสมอ7-7นะฮะคุณชาติ
โอ้เกมนี้ไหลมากครับเพิ่งผ่านไปแค่ไม่กี่นาทีพี่ใหม่ปาพัก
โอ้ยชูดกันเป็นประจำประจำ
และพี่กิฟต์ส่งบวรเอาซะหน่อยเพื่อนรัก
บอลเบียดไปเบียดไปลูกนี้
หลับฝันดีนั่นแหละครับวันนี้
เอ้ ย และนี่คือนะฮะ
โอ้โหถึงก็เปลี่ยนตัวเลยครับ
ลูกนี้ลูกเดียวพอแล้วได้ลูกแล้วพอ อันนี้ดีใจที่เขาออกใช่ไหมฮะ
อย่า มาสูสีครับตอนนี้คะแนน8-8ครับพี่กิฟเริ่มเกม
สูสีใช่
มาแล้วครับพี่ปิ๊กและ
พี่ปิ๊กนะครับลูกแรกก็
มาแล้วก็
สบายมากอยู่แล้วโอ้โหสุดยอด
พี่ปิ๊กลงแค่นาทีเดียว
ไม่ถึงนาที15วินาที
แต่
ชุดได้แล้ว สุดยอดฮะ
ว่ายังไงตอนนี้คะแนนก็อยู่ที่9-8นะครับ
และมีเฮนำอยู่1คะแนนนะครับกับเวลาอีก6นาที13วินาที
มาดูครับ
และตอนนี้เป็นมีเฮได้ครองบอลนะครับ
มันผัดกันแซงแล้วมีเฮจะหนีอีกไหมมาดูกันครับตอนนี้ต้องออกมาเซตเริ่มต้นใหม่ครับ
2 คะแนนไม่ได้
ปีใหม่ตามมาไหมโอ้โหกำลังได้
ยังได้อยู่ฮะตอนนี้
ต่อเนื่องพี่ใหม่เอาหน่อย
ชิกิต้าจะเก็บคะแนนลูกนี้ได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับ
ไอ้ เอาละครับและได้จากทางพี่เอ
เรียบร้อย นะฮะย้อนหลังไปนิดนึงครับและเป็นการครองบอลของทางชิกิต้าครับ มีเฮนะฮะถ้ารอบนี้ชนะนะครับที่2เห็นเลยนะครับและตอนนี้พี่ใหม่ตัดมาได้ครับส่งต่อให้โอ้โหเรียบร้อย
โอ้โหพี่เอตัดสวยเอ้า
พี่เอสวยงามมากและยังคงพี่อุ้ยครับพี่อุ้ย เอาละครับพี่ใหม่ต้องระวังนิดนึงส่งสวยครับส่งสวยลองอีกหนึ่งที
และ โอ้โห
เก็บคะแนนฟาวได้นะ และ การชุดนะฮะของทางฝั่งชิกิต้าครับ คะแนนนี้จะเป็นคะแนนที่นำอาจเสมอกันหรือเปล่านะครับ อยู่ที่ลูกชุดลูกนี้ของทางพี่ใหม่เบอร์ 77 รองเท้าสีชมพู โหพลาดไปครับ ตอนนี้ครับพี่ปิ๊กเก็บได้ครับ แล้วมาเซตใหม่นะครับพี่เอแหวกเข้าไปชูลูกนี้เลย1คะแนนครับเรียบร้อย
นำห่างไป2แต้มแล้วนะครับตอนนี้คะแนน10-8ครับ
จะเสมอไหมโอ้โห
พี่ปีโอ้โห
ไปครับตอนนี้นะฮะ
เอาละครับตอนนี้มีเฮมีการเสริมทัพเข้ามาอีกแล้วนะครับวันนี้หมายเลข24โอ้โหพี่ปิ๊กไป2แต้มแล้วนะครับวันนี้คนเดียวนำคะแนนอยู่ที่11-8แล้วพี่ตุ้ยตามมาไหมโอ้โห
นะฝั่งชิกิต้าทำออกครับตั้งอยู่ดีๆเอา walk ด้วยนะ walk ด้วยครับ
ขอเวลานอกครับสำหรับทางChaQuiTaครับ
และเป็นการขอเวลานอกของชิกิต้า มาแล้วครับ และเปิดสนามนะฮะด้วยฝั่งทางมีเฮได้บอลครอบครองไปนะครับ
ชิกิต้าโดนบอลคืนนี้
น้องฟอนของเราครับน้องฟอนยังไม่ทำคะแนนเลยนะวันนี้
และพี่เอหมุนหนึ่งตัวหลอกหลุดแล้ว
หลอกสวยครับหนึ่งหลอกแหวกเข้าไปหลอกได้หลอกแล้ว โอ้โหหลอกเยอะไปหน่อยอ่ะ ปกติพี่มึง MVP จริง
ปกติเขาไม่เคยหลอกใคร
แล้วหลอกเมื่อกี้หลอกเย็นหลอกตัวเอง
เขาหลอกแต่ในบาส
น้องฟอนส่งให้พี่ใหม่ครับพี่ใหม่เลี้ยงเข้าไปเองแหวกเข้าไปแล้วชูลูกนี้ ยังไม่ได้ครับพี่ปิ๊กตัดบอลมาได้ครับอย่าลืมมาเซตข้างนอกครับแล้วพี่เอเป็นคนเซตครับชูดไกลไปเลย
พี่ใหม่นภัสนี่เขาเล่นแทบไม่ได้แต่เขาทำแต้มตลอดเลยนะ
ใช่ เรียบร้อยครับโดนมือนะฮะฟาวล์นะครับ
จะทำท่าอะไรอ่ะ
จะมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุน เบิ้ลบอล
ไอ้บ้าเหรอเบิ้ลบอล ทำหมุนหมุนบ้า พี่ปิ๊กอุ้ย
โอ้โห
แล้วพี่ปิ๊กเขาชอบเก่งลูกเนี้ย
ลูกนี้เขา ไม่เคยมองแป้นเลยนะฮะ
เหมือนเรียกลูกแอบชูดอ่ะ
เก่งครับเขาเก่ง
อ๋อแอบชูดเหรอ
เรื่องแอบเมียเนี่ยฮะเขาเก่ง
เอาเขามีเมียแล้ว
โอ้เขาเป็นผู้บริหารมึงยังแซวได้ขนาดนี้ชิบหาย อ้าวต่อครับมา และตอนนี้ครับแป๊บเดียวฮะChaQuiTaนะฮะเร่งมือหน่อยนะChaQuiTaครับ4คะแนนเลยนะเราอย่าให้นำขาดไปกว่านี้นะครับ ยังไงเก็บดีๆนะครับเพราะว่ามีเฮตอนนี้เครื่องร้อนแล้วกำลังติดเครื่องกำลังติดนะฮะอันตรายมากๆครับ
อะไรเหรอ
ไปครับ
เฮ้ยชูดเลยครับโอ้โห
โอ้โห
หมดเวลานะครับ
บอกก่อน ช็อตครับ
เอาละครับทางบีเฮเริ่มเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยพี่ปิ๊ก
พี่เอแหวกเข้าไปครับ
ยิงลูกนี้เข้าไป
โอ้โห
มีน้องฟอนก็ตามประกบอยู่
พลิกเข้ามาชูลูกนี้โอ้โหเสียดายนิดนึงครับพี่ปิ๊กยังเก็บได้เปลี่ยนด้วยครับยังสวยเรียบร้อยครับโอ้โหแรงไปนิดนึงครับ
ลูกเก่งมาแล้วลูกเก่ง
ฟาวล์นะครับ และตอนนี้นะครับในส่วนของนะครับมีเฮฟาวไป2ครั้งแล้วนะChaQuiTaยังไม่ฟาวนะครับ และนี่ครับ
เอาละครับและนี่คือ
มี
ทางมีเฮครับน้องที่หายไปนานเลยนะครับกลับมาจริงๆนัดสุดท้ายนะครับ มาดูกัน
คิดถึงน้องปั๊บมากครับมาแล้วครับเบอร์24เราครับกับ
พี่อุ้ย
คุณพัฒดลนะครับหรือว่าน้องปั๊บของเรานะครับเป็นตัวจี๊ดนะครับของทีมนี้
โอ้โหพี่อุ้ยหลอกสวย ได้ของบอลและบอลจะชูไกลไหมหรือว่าเราก็ไป
บอล
โอ้โห
โอ้โห
ได้จากพี่ใหม่พี่อุ้ย
ยังเก็บได้อยู่ ยังเก็บได้แล้วลูกนี้เรียบร้อย ต่อเนื่องนะฮะ
คะแนนสูสีครับตอนนี้ตามมา9-12ครับ
ใช่แล้ว ขออีก3คะแนนเท่านั้น
และน้องปั๊บกลับมาโอ้โหพี่ใหม่ยังได้บอลอยู่ครับ
สวยงามครับ
พี่ใหม่ครองบอล โอ้โห กรรมการบอกว่า
คืออะไรฮะ
เส้นนี้
อ๋อเหยียบเส้นออกแล้ว เนี่ยไม่น่าเปลี่ยนรองเท้าใหม่เลย ไปครับต่อไปอ้าวพี่ฟอสมาครับส่งต่อให้พี่กิฟครับ
พี่กิฟพี่เอหลอกอีกทีแล้วก็
พี่เราเข้าไปครับ เรียบร้อยครับผมลูกนี้ลูกสวยของเขาเลย
13-9 ก็ถือว่ายังไม่ห่างมากยังมีโอกาสสำหรับชิเกต้ากับลูกนี้จะได้คะแนนหรือเปล่ามาดูกันครับ
ระวังครับ ไม่มียังไม่มี แหวกไปครับแหวกไปสวย อีกทีนึงโอ้โห shot clock แล้วเรียบร้อยนะครับ ครองบอลเกิน12วินาทีนะเผื่อท่านใดไม่เข้าใจนะครับ
มีท่าด้วยอ่ะคุณกันดูท่ากรรมการด้วย
ใช่ดิดูอยู่ ตอนนี้มือ sniper ของเราไม่ยิงไกลเท่าไหร่นะฮะเล่นตอนนี้เล่นวงในอย่างเดียวเลยนะฮะ
เป็นแผนของเขาในวันนี้ครับนะ
และพี่ใหม่ครับมาเซ็ตสนามใหม่ครับดูลูกนี้ ช่วงโอ้โห
โอ้โห
เก็บบอลได้อยู่พี่อุ้ยครับ
นิดเดียวเท่านั้น พี่อุ้ย rebound มาได้
พี่ใหม่ได้อีกทีเซตได้หรือเปล่าส่งให้พี่อุ้ยสวยงาม
พี่ใหม่ พี่ อุ้ยโค้งวงในแล้วก็
แหวกเข้าไป เรียบร้อยครับลูกนี้สวยงามจริงลูกนี้ฮะ
3 คะแนนเท่านั้นพี่กิฟไม่รอช้า
ขออีกนิดนึง เห็นไหมอย่าให้เขา
หนีไปอีกแล้ว
อย่าเปิดช่องว่างให้เขาจริงๆครับมุมนั้นเขาทำได้ตลอดนะฮะคะแนนนะ ต้องระวังด้วยครับพี่ใหม่มาครับพี่ใหม่ส่งต่อให้
ตอนนี้ไกลเลยครับ
พี่ฟอสชูเลย1คะแนนเรียบร้อยฮะ
โอ้ก็ยังดีตามมาอีก4 แต้มเท่านั้นพี่กิฟอีกแล้ว
ปิดดีๆปิดดีๆเห็นแล้วปิดดีๆอีกแล้วบอกแล้ว ผมบอกแล้วมุมนี้ระวัง
เขาปิดนะ
สี
มีการ
อะไรครับ
ว่าเขาทำท่าอะไร
ฟาว
มันมีท่าด้วย
ตั้งฐานให้มั่น
ด้วย
อ๋อเห็นไหมเขาต้องมานั่งอธิบายมึงเนี่ย
เป็น
technical foul เนี่ย
technical foul เมื่อคุณได้แต้มแล้วคุณจะต้องรอให้อีกทีมหนึ่งเล่นก่อนคุณถึงจะเล่นได้
ใครบอกมึงมา
กรรมการบอกนะ
ดีมากครับ ถือว่าเป็นการทวนกับกติกาเราและ1คะแนนเรียบร้อยครับ และตอนนี้นะครับคะแนนนะฮะไปอยู่ที่ 17-12 แล้วครับห่างกัน 5 คะแนนครับอีกเกือบ2 นาทีครึ่งครับ
โอ้โหพี่ใหม่มา
พี่ใหม่
โอ้โห มาครับพี่กิฟต์บอกอย่าให้ช่องว่างเขาโอ้โห พี่เอมาครับมีน้อง พัฒดลคอยพันทางอยู่ครับโอ้โห ยังอยู่ที่พี่ใหม่ไอ้พี่กิฟต์ครับ
เก็บจริงๆครับพี่ใหม่ตัดบอลมาได้ครับและเซตมา
โอ้โหออกสวยเว้ย
โอ้โหยังไม่ออกนะครับยังไม่ออกข้างนอกนะครับยังไม่ออกนะ
บายบาย ไม่ใช่ท่า
ไม่ใช่
เฮ้ยบายบายบาย
โอ้โห นี่เดี๋ยวเขาก็ต้องมาอธิบายกูอีกมีคนสงสัยเยอะ นะครับพี่กิฟต์ครับชูดอีก2คะแนนโอ้แรงไปนิดฮะ
ผม
และแน่นอนครับมาตรฐานนี้มาจากที่ไหนเอ่ย
นะครับสมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยนะครับโดยคณะกรรมการ นะต้องบอกว่าชุดนี้เนี่ยมีความแม่นยำในเรื่องของกฎกติกามากๆนะครับ
ใช่แล้วครับแล้วตอนนี้ในสนามครับปั๊มตัดมาได้ครับมาเซตบอลข้างนอก24เรียบร้อยครับแล้วส่งให้พี่กิฟต์ชูดอีกแล้ว
เนี่ยมือปืน
จ้วโอ้โหยังครับตัดได้ที่ฟอนครับส่งมาเซตใหม่พี่ใหม่ส่งต่อให้ฟอนสวยงามมากลูกนี้
โอ้โหสวยพี่ใหม่
ยังไม่ออกนอกสนามชัดเจนนะฮะยังไม่ได้มาเซตข้างนอกนะเพราะฉะนั้นเป็น ในส่วนของทางมีเฮเทคดิเบิลฟราวนะฮะมา และพี่เอครับพี่เอพลิกตัวลูกนี้สวยงามมากครับตัดไปได้ที่พี่ใหม่เก็บไม่ได้
พี่ใหม่โอ้ ยออกมาโอ้โห
พี่กิฟต์สวยงาม
ยาโอ้โห ครับใครที่
แค่เขาปล่อยมือไปเราก็รู้แล้วนะครับ
ชื่นชอบกีฬาบาสดูเวลาพี่กิฟชูดนะ
อีก2แต้มจะเป็น21นะครับและเขาทำได้หรือเปล่าเรียบโอ้ย
โอ้โห
เร็วนะฮะเหลืออีก1นาที15วินาทีครับไป
โอ้โห
สวยงามครับสวยงามพี่ใหม่ลูกนี้
สวยงาม สวยอีกแล้
โอ้โห
ว
เยี่ยมครับ เอ้ยกันดีๆกันดีๆ
อ้าว อย่าให้เขาว่างอย่าให้เขาว่าง
เราเหลืออีก2คะแนนนะครับอยากให้เขาชูดให้ได้ครับ2คะแนน
โอ้โห วันนี้พี่ใหม่ก็ถือว่าฟอร์ม
จริง
เจ๋งอยู่นะ
สวยงามครับมาตัดบอลไปได้ครับ
พี่ใหม่นี่ก็ชุดคะแนนแน่นอนนี่
เรียบร้อย
ผมว่า 100% ของชุดเข้าตลอดเลยนะพี่ใหม่ พี่ใหม่ประพัฒน์
และตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 19-14 นะครับซึ่งนะฮะทางมีเฮต้องการเพียง2แต้มเท่านั้นจบเกมเลยนะครับ
ครับผม
กับอีก41วินาทีครับ
โอ้ตอนนี้กองเชียร์เริ่มหนาตาขึ้นมาเยอะเลยนะครับนะหลังจากที่โต๊ะมิวเซียมเต็มนะครับ เราต้องออกมาเริ่มหน่อยนะ
ตอนนี้เป็นพี่เอกครับพี่เอกกันดีๆบล็อกดีๆครับ
โอเค และ
และ sniper ของเรากับช็อตนี้2คะแนนเรียบร้อยยังครับ
เรียบร้อ ย ไม่เข้าครับ
ไม่เข้าโอ้โห
เรียบร้อยน้ำหก
อ๋อ
โอเค
เออนะครับ ตอนนี้กำลังปั้นได้ที่
อย่า แซวผม
มึงอะแซวไม่ใช่กู
ไม่แซวนะ
อย่าแซว
จริงๆผมไม่แซว เพื่อนผมเก่ง
เออเก่งจริงเขาอุตส่าห์ไปลงทุนกับครั้งนี้มานะรองเท้านี่ซื้อมาแพงมาก
อย่าพูดเอาอยู่ในเกมที่เอาอยู่ในเกม
2 คะแนนจากพี่อุ้ย ไม่ได้นะออกฟาวแล้วนะครับ
อ่ะ2 แต้มครับถือว่ามีเหตุจบเลยมาดูกันว่า 6 9 22 หรือ 26 จะเป็นคนทำ2 แต้มนี้เพื่อจบเกมครับ
จบที่ไม้ยังไม่จบนะครับไม้เซตกันใหม่ครับ
มาแล้วครับ
สวยงามครับพี่ใหม่หลอกมาครับฉีกมาแล้วก็โอ้โหสกัดบอลได้จากทางพี่ปิ๊กครับส่งให้พี่บาสครับ
ออกมาเซตก่อนนะครับพี่บาสออกมาเซต
ขอหน่อยโอ้โห
โอ้โห โอกาสทองเลยอ่ะ
เออ
โอ้โห
คะแนนสูสีจริงนะ19 ต่อ
เขาเริ่ม
14 นะ
ฉายแววครับเริ่มทำลายแล้วครับ เริ่มทำลายเกมแล้ว
3 วิสุดท้าย
คุณจะไปดึงอะไรเขาล่ะคุณ
สุดยอดครับพี่ใหม่ และจะได้สวยฮะ และคะแนน 2-4 ครับ
แพ้สรุปเลยนะครับมีเฮชนะไปที่ 19 ต่อ
ต่อ
16 นะครับก็ขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองทีม